You are not prepared for what is to come.
หลายคนก็น่าจะได้ดูกันไปแล้วนะครับสำหรับ Dune Part ทู
ข้าไม่ชอบทราย
อะไรวะ
มันร่วนและ หยาบทำให้ผิวหนังแสบ
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม RAKGUIDE และที่หายไปหลายวันนี้ไม่ใช่อะไรครับ ผมไปอ่าน Dune Messiah นี่นี่ ภาคต่อของดูนฉบับหนังสือมาครับ ตอนแรกคิดว่าจะทำแค่รีวิว แต่ไหนๆก็ได้อ่าน Dune Messiah จนจบแล้ว ก็ขอรีวิวแล้วก็พูดถึงเนื้อเรื่องในอนาคตไปเลย จะได้เป็น guideline สำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านครับ และคลิปนี้ก็มีการสปอยเนื้อหาสำคัญของ Dune Part ทู และ Dune Messiah นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูผมก็ขอเลยครับ ขอนิมนต์ให้ไปดูเลย เพราะมันสุดยอดจริงๆ แล้วก็ค่อยกลับมารับชมคลิปนี้ จะได้เข้าใจสิ่งที่ผมพูดได้มากขึ้น โอเคครับ แล้วไปฟังกันเลย ตราตรึง คมคาย และดูง่าย นี่คงจะเป็นสามคำครับที่ผมจะนิยาม Dune Part Two ออกมาได้ คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ จนผมต้องดูถึงสองรอบ ทั้ง IMAX แล้วก็ระบบปกติ ตัวหนังมันจะแบ่งออกเป็นสาม part ใหญ่ๆครับ part แรกจะโฟกัสไปกับพอจนไปถึงตอนที่ขี่หนอน part ที่สองจะเป็นการแนะนำตัวละครเฟดรอธาและวิธีการต่อต้านพระเอกที่กลายเป็นโมดีไปแล้ว ส่วน part สุดท้ายก็คือ part สงคราม และทำไมถึงต้องบอกแบบนี้ ที่ต้องบอกแบบนี้เป็นเพราะว่าในตอนที่ผมดูรอบที่สองครับ ผมรู้สึกได้เลยครับว่า part แรกมันจะออกจะดูเหนื่อยๆสักหน่อย ถ้าใครที่ไม่เคยดูภาคแรกมาก่อน แล้วมาดูภาคนี้เลย รับรองครับ เกือบหลับ เกือบหลับแบบปิ่มๆแล้ว อีกนิดนึงจะหลับแล้ว ซึ่งเหมือนผู้กำกับเดนิสวิลเนิฟเขาจะเข้าใจเรื่องนี้ดีครับ แล้วก็ไม่ปล่อยให้มันเหนื่อยเหมือนภาคแรก โดยการทำตัวละครพี่สติลกาให้กลายเป็นคนคลั่งรักพ่อเทดิสไปเลย คลั่งรักขนาดที่ว่าตัวพระเอกทิโมธีชาลาเมตทำอะไร พี่แกก็ดูจะเห็นดีเห็นงามไปซะหมดครับ จนผมสงสัยว่าถ้าพระเอกมันบอกให้แกไปแก้ผ้าเดินกลางทะเลทรายแล้วตะโกนลีซานอากาอีฟ พี่แกก็น่าจะทำจริงๆ ตัว part แรกนั้นทำหน้าที่ของมันได้ดีครับ กระชับฉับไวทำให้เรารู้รายละเอียดเกี่ยวกับซีด ความเชื่อของพวกเขาที่แม้ภายนอกจะดูแข็งแกร่ง แต่ภายในใจนั้นกลับบอบบางซะเหลือเกิน และในส่วนการขึ้นขี่หนอนของพอที่ในหนังสือนั้นจะบอกไปเลยห้วนๆครับ ไม่บอกวิธีการ แต่พอมาทำเป็นหนังมันทำแบบนั้นไม่ได้ไง ตัวหนังมันต้องบอก แต่หนังก็สื่อมันออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ย้ำว่ายอดเยี่ยมจริงๆ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าในหนังสือดูนของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ต บางทีพี่แกก็อธิบายแบบอธิบายยันรูขุมขน แต่อันไหนไม่อยากบอกก็บอกแค่ประโยคเดียวซะงั้น ผมจะขอยกตัวอย่างจากบทพูดหนึ่งในหนังสือ Dune Messiah นะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจว่าอธิบายอธิบายมันเป็นยังไง พวกเขาสนทนากันด้วยภาษามิราบาซา พยัญชนะเปล่งจากลำคอและสระลื่นไหลเชื่อมโยง เป็นภาษาที่เหมาะสมต่อการสื่อถึงอารมณ์ที่ซ่อนเงื่อน และก็อีกอันหนึ่งฮะ เขาบอกไปแล้วว่า เป่าตะเกียงให้ดับ รุ่งอรุณมาเยือนแล้ว และเจ้าก็ได้พามว่า เอาตะเกียงมาให้ข้า ข้าจะได้ส่องหาอรุณ นี่ไงฮะ อ่านไปแล้วก็งงไป สุดท้ายแล้วเราก็แทบไม่เข้าใจว่าตกลงแล้วภาษามิราบาซาของพี่แกมันออกเสียงยังไงกันแน่ กลับมาที่ด้าน part ที่สองของตัวละคร เฟดรอธาพี่แกจะต่างจากฉบับหนังสืออยู่พอสมควรเลย เฉพาะรูปร่างแล้วก็ความเก่งกาจนะฮะ แต่นิสัยก็ยังคงคล้ายเดิมอยู่ครับ อาจจะบิดบินนิดหน่อยในเรื่องความเคารพต่อคู่ต่อสู้ เพราะตามฉบับนิยายแล้ว เฟดนี่ตัวเหลี่ยมเลยฮะ โดยเฉพาะมีดอาบยาพิษเดียวไว้ลอบแทงศัตรู อีกทั้งตอนที่จะสู้กับพอ พี่แกยังโดนเรียกออกมาแบบไม่เต็มใจอีก ในหนังสือจะบอกประมาณว่าไอ้เฟดเนี่ยตอนอยู่ในกลุ่มเชลย พี่แกก็พยายามจะทำตัวให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ก็ไม่วายเกินนี่เห็น ก็เลยบอกพอว่ามันมีฮาคอนเนนอยู่ในนั้นด้วยว่าพอ พอก็บอกว่าไหนไหนไหน สุดท้ายแล้วเฟดก็โดนพอตบไปแบบอนาถครับมีดคาคอ ใครบอกในหนังเฟด airtime น้อย ในหนังสือนี้พี่แก airtime น้อยกว่านี้เยอะครับ ใน part ที่สองเราจะได้เห็นฝ่ายฮาคอนเนนโต้กลับบ้างจนทำให้พวกเฟรเมนก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน กับการกระหน่ำยิงใส่ซีทาเบราแต่การไล่ต้อนพระเอกจนแทบจะจนมุมแบบนี้ มันก็อาจจะนับว่าเป็นการพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของพวกฮาคอนเนนก็เป็นได้ครับ เพราะพอจำใจต้องลงใต้และได้ไปดื่มน้ำแห่งชีวิต Water of Life หรือพูดแบบหยาบๆก็คือพอมันดื่มฉี่หนอนนะ ซึ่งความรู้สึกตอนดู part นี้ก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าพอนั้นจะเพลี่ยงพล้ำมากนะครับ เหมือนแค่ถอยมาตั้งหลักมากกว่า ตั้งหลักเพื่อไปใน part ต่อไป part ที่สามของดูมันจะเป็นเหมือนระเบิดของจริงครับ เริ่มจากฉากที่พอแย่งพวกหัวหน้าก็ไม่พูด และถ้าถามว่าจำได้ไหมว่าพอพูดอะไรไปบ้าง ตอบตามตรงครับว่าจำไม่ได้ แต่ใครที่ได้ดูจะรู้ว่ามันทรงพลังจริงๆ อันนี้ต้องให้เครดิตทิโมธีเชลเมนเลยครับ เพราะถ้าเล่นไม่ถึงคนดูอย่างเราก็จะไม่รู้สึก ส่วนใน part สุดท้ายก็จะเป็นการโชว์ฟอร์มเทพของพวกเฟรเมนครับ พร้อมกับตอกย้ำว่าซาดูคาก็ไม่ต่างอะไรกับสตอร์มทรูเปอร์ของจักรวาลดูน ใครมันจะไปสู้ล่ะฮะ ตัวเองถูกฝึกมาให้ตีกับคนแท้ๆแต่มันขี้โกงใช้หนอน ด้านพอกว่าจะเอาชนะเฟดได้ก็ฮือจับเหมือนกัน แต่ยังดีครับที่เฟดมันเลือดน้อยโดนแทงทีเดียวตาย อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ในหนังเรื่องนี้สิ่งที่ดีงามก็คือบางครั้งหรือบางสถานการณ์ มันไม่ต้องมี dialogue หรือบทพูดก็ได้ครับ ผมได้ไปอ่านบทสัมภาษณ์บทหนึ่งของผู้กำกับเดนิสวิลเลเนิฟเขาบอกว่าเขาเกลียดบทพูดครับ บทพูดมันควรมีไว้แค่สำหรับละครเวทีแล้วก็โทรทัศน์ ผมจำหนังเรื่องนั้นได้ไม่ใช่เพราะ dialogue แต่เพราะงานภาพและเสียงที่ทรงพลังต่างหาก และปรัชญานี้เองครับก็ถูกส่งมายัง Dune Part Two ในฉากสุดท้าย ลองคิดเล่นๆครับว่าถ้าพอพูดว่าจูบแหวนข้าซะ มันจะดูลิเกขนาดไหน สำหรับภาคสองก็จบกันแค่นี้ครับ แล้วมันจะไปต่อยังไง นี่แหละคือคำถาม ใน Dune Messiah จะเป็นเวลา สิบสอง ปีให้หลังครับ หลังจากที่พอขึ้นเป็นจักรพรรดิและก่อจิฮัดหรือสงครามศักดิ์ศรีไปทั่วจักรวาล ชาวเฟเมนกระจายตัวอยู่ไปทั่วทั้งจักรวาล พอได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิแล้วก็หาทางสร้างน้ำแล้วก็ผืนหญ้าให้กับดาวอาราคิส พร้อมกันเนรเทศจักรพรรดิคนเดิม แล้วก็ซาดูคาที่เหลือไปยังดาวซาลูซาเซกันดัส ดาวคุกบ้านของพวกซาดูคา แต่สงครามที่เขาก่อ มันก็ได้ฆ่าชีวิตคนไปกว่า หกหมื่น ล้าน บึ้มดาวไปกว่า เก้าสิบ ดวง แล้วก็อีก ห้าร้อย ดวง เละเทะจนแทบจะอยู่ไม่ได้ พ่อกลายเป็นพระเจ้าของศาสนา อาราคิสกลายเป็นหมุดหมายสำคัญในการแสวงบุญของพวกนักบุญจากต่างดาว ทำให้แม้แต่พวกเฟเมนเอง บางส่วนก็ไม่ค่อยชื่นชอบตัวเขานักครับ เรื่องราวทุกอย่างมันเลยเริ่มต้นขึ้นจากตรงนี้ เมื่ออิลลาน แม่ใหญ่เบเนเจสริต กิลแมนเอ็ดริก และไซเทล นักระบำพักตรา แห่งเทลซู นักระบำพักตราคืออะไร พวกเขาคือพวกคนที่สามารถเปลี่ยนหน้าตา รูปร่างเป็นใครก็ได้ อีกทั้งยังเลียนเสียงได้จนเหมือนกับคนคนนั้นจริงๆ สี่คนนี้นี่แหละครับ ที่จะเป็นหัวโจกในแผนการโค่นล้มพอลงจากบัลลังก์ ส่วนแผนของพวกเขาก็คือการฟื้นคืนชีพดันแคนไอดาโฮให้กลายมาเป็นโกลาและส่งเขาไปหาพอ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนก็อาจจะเริ่มงงบ้างแล้วว่ามันจะต่อจากฉากจบภาคสองยังไง ผมก็งงอยู่นิดหน่อยครับ เพราะถ้าลองมาพินิจพิจารณาดูแล้ว ทิโมธีชาลาเมตในบทของพอ พี่แกก็ไม่น่าจะเข้ากับพอในร่างที่เป็นผู้ใหญ่เกือบสามสิบ แต่พูดงั้นก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าอาจจะบิดบิดได้นิดหน่อยในเรื่องของอายุ เพราะสไปซ์ช่วยยืดอายุของคน พอในอีกสิบปีข้างหน้าจึงไม่จำเป็นต้องทำให้ดูแก่มากขึ้นก็ได้ครับ แต่มันก็ย้อนแย้งเพราะอัญญาเทเลจอยที่โผล่มาให้เราเห็นเป็นอาเลียน้องของพอ เธอน่าจะอายุอยู่ประมาณสักสิบแปดครับ แต่เรื่องราวของพอเมสเซอานั้นจะห่างแค่สิบสองปี หลังจากผมลองสรุปเล่นๆในหัวแล้ว ผมก็ตกผลึกออกมาได้ครับว่า สามทิศทาง สามทิศทางนี้อาจจะเป็นไปได้ในดูนภาคต่อไป อิงจากข้อมูลใน Dune Messiah และความคิดของผม หนทางที่หนึ่งครับ สงคราม ในท้ายเรื่องเราจะเห็นว่าเกรซเฮาส์หรือพวกขุนนางบ้านต่างๆในสภาแลนสลาดบุกมาเยือนอาราคิดแล้ว และพวกบ้านต่างๆก็น่าจะเป็นเพื่อนบ้านของพวกฮาคอนเนนชัวร์ครับ ไม่น่าจะใช้พวกที่สนิทกับจักรพรรดิ การขยายความจีฮาดหรือสงคราม สิบสอง ปีที่ในหนังสือไม่ได้กล่าวไว้ จึงน่าจะเป็นหนทางที่ดูจะเข้าท่าที่สุดครับ ยิ่งไปเจอตอนจบแบบปาหมอนของ Dune Messiah ทุกคนก็น่าจะเข้าใจครับว่าถ้ามันออกมาเป็นหนังมันไม่น่าจะ work แน่ๆครับ เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องตอนจบในท้ายคลิปแล้วกัน หนทางที่สอง เล่าตามเดิม ถึงจะมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปบ้าง หรือมีบางตัวละครที่หายไป ผู้กำกับก็ยังคงยึดแกนเรื่องเดิมอยู่เสมอครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าในเรื่องนั้นจะ time skip สิบสอง ปีไปเลยเหมือนในหนังสือ พร้อมเปลี่ยนโทนจากแนว hero journey เป็นเกมสืบสวนสอบสวนและการเมืองแทน พ่อในตอนนั้นแทบจะไม่ไว้ใจใครเลยครับ แม้แต่อิลูลาน เธอก็ยังวางยาคุมใส่ชานี่เป็นสิบปี เพื่อไม่ให้พอนั้นมีรัชทายาท แต่ก็มีบางอย่างที่น่าคิดครับ และผมก็อยากให้ทุกคนคิดตามคือ ในตอนจบของ Dune Part ทู เหมือนชานี่จะจะไม่เอาเลยครับ เริ่มไม่เห็นดีเห็นงามกับพอแล้ว ตั้งแต่ที่เขาดื่ม Water of Life เข้าไป แล้วก็ตื่นขึ้นมาเป็นควิซาร์ฮาดูรัก มันจึงนำมาสู่ทฤษฎีที่สามสลับขั้ว จะเป็นอย่างไร หากพอเจอชานี่งอนใส่แล้วก็ไม่กลับไปง้อ แถมพอยังไปชอบอิลูลานอีก แผนการวางยาคุมกำเนิดอิลูลานอาจจะเริ่มขึ้นก็ได้ มันอาจจะเป็นแบบเหมือนแบบที่สองนั่นแหละครับ แค่ในช่วงต้นดูน่าสนใจสำหรับคนที่อ่านหนังสือมาแล้วมากกว่า แต่พอลองคิดเล่นๆอย่างนี้ ทฤษฎีในหัวผมมันก็แล่นไปไกลมากขึ้นครับ หรือชานีอาจจะเป็นคนที่ฉุดพอลงจากบัลลังก์ก็เป็นได้ ทั้งหมดทั้งมวลคือการรีวิวและการ recap เรื่องราวรวมถึง spoil Dune Messiah นิดหน่อยครับ ส่วนใครที่ไม่อยากฟังเรื่องราวตอนจบของมัน ก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ และไปหาหนังสือมาอ่านแทน แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ ตอนจบแบบปาหมอน นี่ก็เป็นนิยามให้กับ Dune Messiah ได้ครับ มันอารมณ์แบบเอออ้าวพี่จบแล้วเหรอ แล้วก็ภาคต่อไปใน Children of Dune พี่แกก็ time skip อีกครับ แต่ผมจะเล่าสรุป Dune Messiah ให้ฟังง่ายๆกันละกัน พอนั้นโดนระเบิดเผาศิลาครับ เข้าไปทำให้ตาบอด ระเบิดนี้เป็นระเบิดที่คล้ายๆกับระเบิดปรมาณูนั่นแหละครับ แต่พี่แกจะปล่อยรังสีทำลายเนื้อเยื่อดวงตาทำให้คนที่อยู่ในระยะนั้น ใครโดนก็รับรองตาบอดกันทั่วหน้า ซึ่งพอก็โดนครับ หลังจากตกหลุมพรางพวกแผนของกลุ่มก่อกบฏ แต่ถึงพี่แกจะตาบอด พี่พอแกก็มีทัศนพยากรณ์ทำให้พอเห็นรอบข้างได้บ้าง ใครยืนอยู่ตรงไหน แสดงสีหน้าอะไร ใส่ชุดอะไรมาทำงานในวันนี้บ้าง แต่พลังนี้มันก็ไม่ได้เห็นแบบ real time นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าพอจะสู้กับใครรับรองแพ้หมดครับ แต่มันก็มีธรรมเนียมของเฟเมนอย่างหนึ่งครับ ที่บอกว่าให้ทิ้งคนตาบอดไว้ในทะเลทราย ฟังแล้วดูเหมือนทารุณ แต่การมีตัวถ่วงอย่างคนตาบอดอยู่ในทีมมันอาจจะรั้งทำให้ทีมนั้นอ่อนแอลง แม้แต่พอที่เป็นจักรพรรดิและเป็นควิซาร์ฮาดรักเขาก็รู้ดีครับในธรรมเนียมนี้ เมื่อเขาเป็นเฟเมนแล้ว เขาจำต้องทำตามกฎนี้ หลังจากกำจัดกบฏไปได้หมดแล้ว พี่แกก็เดินลับเข้าไปในทะเลทราย ทิ้งลูกเมียแล้วก็อาเลียไว้ในเมือง ไม่มีใครเห็นศพ หรือพบเจอตัวพออีกเลย จบแบบนี้เลยฮะ จะว่ามันจบมันก็จบแหละฮะ แต่คนอ่านเราไม่น่าชอบแบบนี้ และผมว่าใครที่ดูหนังก็ไม่ได้อยากจะเห็นพอเดินหายไปในทะเลทรายแบบนี้หรอกจริงไหมฮะ เพราะฉะนั้นใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ และถ้าใครอยากจะสนับสนุนผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ และพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ RAKGUIDE ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ